สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อี พี นี้นะครับก็มาแนะนำเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ เขตอุดมศักดิ์นะครับ ด้านหลังจะเป็นเสด็จพ่อรอห้านะครับผม นี่แบบนี้นะครับ มหาราชผู้ปลดปล่อยนะครับ รุ่นนี้จะออกปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ออกที่วัดโพธิการามนะครับ นี่เป็นรุ่นสามของวัดโพนะครับ นี่ เหรียญนี้สวยมากเลยนะครับ ขึ้นคามทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ นี่ส่วนด้านหลังตรงนี้เป็นคามชัดเจนเลยนะครับ นี่เดิมๆนะครับ ไม่ได้การมีการแต่งอะไรใดนะครับ เดี๋ยวจะมาส่องดูรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ นี่ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับ มีความคมชัดนะครับ นี่ สวยงามนะครับ คิ้วปากจมูกนะครับ นี่เครื่องราชนะครับ จะต้องมีความคมชัดอยู่แล้วครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรก็มีความคมชัดนะครับ นี่ตรงนี้จะเขียนว่าพลเรือ เอกกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่ตรงนี้ด้านบนก็จะเขียน พระอรหังนะ นี่ชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ นี่ที่ระลึกนะครับ งานผูกพัทธสีมานะครับ และฝังลูกนิมิตนะครับ วัดโพธิการามนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นเสด็จพ่อรอห้านะครับผม นี่ ด้านบนนี้จะเขียนว่ามหาราชผู้ปลดปล่อยนะครับ นี่ ตรงนี้สวยมากสวยงามมากนะครับ ผิวพรรณนะครับ ขึ้นครามเลยนะครับ พื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ เครื่องราชเสด็จพ่อรอห้านี่ก็มีความชัดเจนอยู่นะครับ คมชัดนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับ คมชัดนะครับ พระบาทสมเด็จนะครับ พระจุลจอมเกล้านะครับ เจ้าอยู่หัวนะครับ นี่ดูพื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ นี่ คลาสสิกมากนะครับ นี่มาดู ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญจะปรากฏเส้นวงเดือนนะครับ นี่อยู่รอบๆขอบเหรียญนะครับ นี่มีลักษณะเป็นเส้นกลมๆอยู่บนขอบเหรียญนะครับ เป็นจุดสังเกตที่ดีนะครับ นี่ นี่นะครับ หูปิ้นนะครับ หูรูเจาะจะต้องมีเนื้อเกินนะครับ เนื้อปิ้นนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ นี่ ห่วงเดิมนะครับ ห่วงเดิมก็ของรุ่นนี้จะเป็น มีลักษณะคล้ายๆกับ แคปซูลนะครับ เป็นวงรีนะครับ ไม่ใช่วงกลมนะครับ ถ้าเป็นห่วงเดิมนะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ขอบเหรียญของเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ จะขึ้นครามขอบเหรียญด้วยนะครับ เหรียญนี้ดีมากนะครับ สวยมากนะครับ สภาพนะครับ เป็นรอยตัดละเอียดนะครับ ของกรมกระสาบนะครับ นี่เป็นรอยปั๊มรอยละเอียดนะครับ นี่ ปั๊มแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ เหรียญนี้สภาพดีมากนะครับ นี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เป็นปั๊มรอยค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่เห็นรอยปั๊มชัดเจนนะครับ นี่ นี่ รุ่นนี้ก็ปลุกเสกโดยหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยนะครับ นี่พิธีการปลุกเสกก็ยิ่งใหญ่นะครับ ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับ รุ่นนี้ก็ยังไม่แรงนะครับ ยังอยู่ที่หลักพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ ประสบการณ์ก็มีเรื่องแคล้วคลาดนะครับ ของพันชาตรีนะครับ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ นี่ชัดเจนมากนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพร มาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่เหรียญนี้สวยมากนะครับ ขึ้นคามทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ นี่ สวยงามนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ